ค่ะ ต่อจากนี้นะคะจะเป็นการสัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ขณะนี้ก็อยู่กับน้อง ทั้งสองนะคะ ก็เดี๋ยวฟังน้องๆเล่าให้ฟังนะคะ ขอเสียงดังนิดนึงนะคะ
ก็เล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ คือ กำลังจะสลายการชุมนุมแล้วจาก สนามหลวง และทีนี้มีน้องอาชีวะกลุ่มหนึ่ง กำลัง จะถอนกลับเหมือนกัน แล้วไปเจอ กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน แล้วน้องอาชีวะ โดน ปืน จ่อยิง แถวผ่านฟ้า และทีนี้ คนมือปืนหลบหนี กลุ่มอาชีวะ ก็เลยไล่ตามจนมาจบที่
เซเว่น
เซเว่น
ท่าเรือผ่านฟ้า
ท่าเรือผ่านฟ้า
ใช่แล้ว
มือปืนหลบหนีขึ้นไปอยู่ชั้น3ของเซเว่น แล้วก็หลังจากนั้นมีการเรียกตำรวจมา เพื่อจับมือปืน ตำรวจมาถึงปุ๊บเคลียร์พื้นที่กันไม่ให้คนเข้า แล้วก็ เรียกหน่วยปราบปรามมา และหลังจากนั้นประมาณ10 นาที ก็คุม มือปืนลงมาได้ แล้วก็โดน จับไปที่สน.นางเลิ้ง พอไปถึงสน.นางเลิ้งปุ๊บ จังหวะที่มันชุลมุนวุ่นวาย ทางตำรวจ มีการยิงปืน หาประชาชน นัดแรกคือจ่อเข้าเลย แล้วก็2 3 4ตามมา ประชาชนก็วิ่งหนีกัน อลหม่านเลยครับ และหลังจากนั้นตำรวจก็ปิดประตู ไม่ให้ประชาชนเข้า
ใช่แล้วมีคนโดนยิงด้วยหน้าสภ.นางเลิงครับโดนที่ขานัดหนึ่งครับผม
แล้วก็มีคนโดนที่หน้าท้องด้วย2 นัดครับ ตอนนี้ไปโรงพยาบาลวชิระแล้ว แล้วก็อาการล่าสุดของน้องที่โดนจ่อยิงที่ ผ่านฟ้าคือโดนเข้าที่แขนทะลุท้อง ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว แล้วก็มีน้องอีกคนนึง โดนยิงที่แขนไม่เป็นอะไรมาก ก็ ผ่าตัดเอากระสุนออกเรียบร้อยแล้ว ก็เหตุการณ์ วันนี้คือ สิ่งอย่างแรกเลยเราจะได้รู้ว่า ตำรวจไทย ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ทำให้มันมีการลั่นไกปืนใส่ ประชาชน ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ก็มีเท่านี้แหละครับที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ไม่
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
เหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้นะคะหลังจากการยุติการชุมนุมที่สนามหลวง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนที่เขายิงแก๊สน้ำตานี่อยู่ในที่เกิดเหตุไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่ครับ
มีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ มีการใช้กระสุนยาง แล้วก็มี เหมือนแบบคือ ควบคุมฝูงชน วิ่งเข้าเลยครับวิ่งเข้าใส่เลยแล้วก็จะมี พยาบาล โดน ควบคุมฝูงชนรุมกระทืบครับแล้วก็โดนจับไปแล้วก็มีประชาชนส่วนหนึ่งด้วยโดนจับไปเหมือนกัน และหลังจากนั้นก็วิ่งหนีกันมายันอนุสาวรีย์ครับ
ก็คือวิ่งหนีกันมาถึงอนุสาวรีย์ทำให้มาเจอกับกลุ่มปกป้องที่แอบอ้างว่าปกป้อง
ใช่ ใช่
สถาบันนะคะ ส่วนหนึ่งก็วิ่งไปที่ทาง
ผ่านฟ้า
ผ่านฟ้านะคะก็เลยทำให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะมันคงเป็นเรื่องปกตินะคะที่ โดนยิงอะนะคะมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง นะคะมีอะไรจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ ใช้ปืนในการ
ก็อยากจะบอกว่า ถ้า คุณไม่สามารถระงับอารมณ์กับประชาชนได้คุณก็ลาออกจากตำรวจซะ แล้วมาเป็น คนนอกเครื่องแบบ เป็นคนนอกราชการ ที่คุณจะไปหาเรื่องใครอะไรก็ได้ แต่คุณต้องอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกับพวกเรา
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ไม่มีอะ
นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ